السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
ตอนแรกอ่านว่า
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
นึกว่าหอยซอมัส อยากรู้อะไร
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين
เปลี่ยนเป็น แบบรูป ซอมัสเนี่ย แล้วถ่ายรูปส่งให้มันอะ
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا
ประมาณบายบายแล้วอ่ะ
إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم นะครับขอความรักนะครับความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะประสบกับพี่น้อง อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งวิชาอัลหะดีษ นะครับโดยของเราเที่ยวนี้ก็จะใช้ หนังสือ رياض الصالحين นะครับของท่านอิหม่ามนาวี ของท่านอิหม่ามนาวี หะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่สี่ เราก็หายไปหลายสัปดาห์หะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่สี่ นะครับ หะดีษนี้รายงานโดยท่านอิหม่ามมุสลิม เรายังอยู่ในเรื่องของ บาบุลอิคลาส บทในเรื่องของความบริสุทธิ์ใจ นะ ถ้าเราได้เรียนรู้ตั้งแต่แรกๆเนี่ย หะดีษต้นเอกที่เราได้เรียนเลยก็คืออินนะมันอะมาลูบินนียะหะดีษเนี่ยมันคุมหมดแหละ เห็นไหมว่า แท้จริงงานขึ้นอยู่กับเจตนา ชี้ในหลายมิติ นะครับนักวิชาการอธิบายไว้เยอะเลย นะความอิคลาสแบบไหนเจตนาเป็นยังไงบ้างเห็นไหมทำแบบนี้ยังไง เริ่มต้นเนี่ยเพื่ออิคลาสต่ออัลลอฮ์แล้วเนี่ยพอกลางๆเป็นยังไงบ้างพอปลายแล้วไม่ดียังไง เห็นไหมทุกอย่างเลยมีหมดเลยเขาก็อธิบายไว้หลากหลาย อ่าหะดีษต่อมาที่เขาว่าก็คือ ในเรื่องของอะไร การ การอพยพนี่เป็นยังไงเห็นไหม การทำสงครามยังไงเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลาหะดีษบทนี้เช่นเดียวกัน หะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่สี่นะครับรายงานโดยท่าน อับดุลละห์ ญาบิร อิบเนอับดุลละห์อันซอรี อ่ารอฎิยัลลอฮุอันฮุ นะท่านท่านอับดุลลอฮ์เนี่ยถือว่าเป็น เป็นซอฮาบะห์ ที่ร่วมสงครามกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ใช่ไหมร่วมสงครามกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ได้รายงานหะดีษบทนี้เอาไว้ นะนะได้แป๊บนึงนะรายงานหะดีษบทนี้เอาไว้นะครับ โดย นะการรายงานก็คือว่า เขาบอกว่าไง กุนนามาอา มาอันนบียีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟีกอซาติน ฉันอยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในสงครามหนึ่ง ในสงครามหนึ่ง จริงๆก่อนถึงไงนั่นเนี่ยเขาอธิบายเรื่องนี้ไว้ก่อน นะครับ เขาพูดถึงหะดีษบทนี้ไว้นะครับก็คือว่า แค่อะไร <coughs> พ่อของเขา นะ ก็คือท่านอับดุลละห์เนี่ยเดี๋ยวดูนะแบบนี้ ผมถ่ายไว้ พอดีว่าไม่ได้เอาหนังสือมาหรอกเพราะว่าหนังสือมัน เยอะใช่ไหมล่ะ อ่านี่ ซอฮาบะห์ท่านนี้นี่ ตระกูลของเขาร่วมสงครามกับท่านนบีทั้งหมดเลย นะครับอ่าในขณะที่ญาบิรเนี่ย นะยังเป็นเด็กๆนะพ่อปู่ของเขาพี่น้องของเขาร่วมสงครามกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเห็นไหมอ่าเป็นบุคคลหนึ่งที่รักท่านนบีมาก นะท่านญาบิรเนี่ยตัวของเขาเองเนี่ยนะครับประวัติของเขาเป็นคนที่รายงานหะดีษถึง หนึ่งพัน ห้าร้อยสี่สิบ หะดีษ ที่เป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์นะ อืมซอฮาบะห์ท่านนี้นะครับ อ่าแล้วก็ เป็นมุตตะฟะกุนอะลัยเนี่ยแสดงว่าหะดีษมุตตะฟะกุนอะลัยคือหะดีษที่ ทั้งคำพูดทุกอย่างตรงกันหมดเลยระหว่างท่านอิหม่ามบุคอรีและมุสลิม นะนักนักหะดีษเนี่ยจึงบอกว่าหะดีษเดี๋ยวนี้มันเป็นที่มีน้ำหนักที่ดีที่สุด แสดงว่าพ้องกันเลยทั้งคู่เลยไอ้คำว่ามุตตะฟะกุนอะลัยคือว่าพ้องต้องกันเนี่ยคือ ทั้งตัวบทเอ่ยทั้งสายรายงานเหมือนกันเดะเลยแสดงว่า อิหม่ามทั้งสองท่านเนี่ยคัดมา เหมือนกันอ่าอันนี้ก็ยืนยันได้เพราะคุณสมบัติของอิหม่ามบุคอรีและมุสลิมเนี่ยเขาเรียกว่าเขาให้บรรทัดฐานไว้สูงหะดีษต้องหะดีษซอฮีฮ์อย่างเดียว เข้าใจไหม นะครับนะตรงนี้ นี่ นะ หกสิบหะดีษแล้วก็เป็นหะดีษที่รายงานโดยที่อิหม่ามบุคอรีจริงๆก็สิบ สิบหกหะดีษ รายงานโดยที่อิหม่ามมุสลิมเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบหกหะดีษนะครับ ท่านจาบิรเสียชีวิตที่นครมะดีนะห์ อืม นะเสียชีวิตที่นครมะดีนะห์ เห็นไหม อ่ะทีนี้มาดูเขาบอกว่าสงครามเนี่ย ท่านยาบิรเนี่ยอยู่กับท่านนบีในสงครามสงครามอะไรสงครามตะบูก อ่าสงครามตะบูก ใช่ไหมเป็นสงครามที่ อ่า เรื่องของความอิคลาสนะสงครามตะบุกนะครับอยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากในช่วงนั้นน่ะเสร็จศึกสงครามเนี่ยนบี บอกกับชายคนนี้เอาไว้ เนี่ยบอกกับบอกกับบอกกับท่านยาบิรเอาไว้ บอกว่าไงแท้จริงแล้วที่นครมะดีนะห์เนี่ย อ่าที่นครมะดีนะห์เนี่ยเห็นไหม จะมี บรรดาผู้คนเนี่ยนะที่ เขาเรียกอะไรอ่ะที่เขานั้น อยู่ที่นครมะดีนะห์หมายความว่าบางทีผลบุญของคนที่อยู่นครมะดีนะห์เนี่ย มันจะยังติดตามเราอยู่ อ่าความหมายไม่ว่าท่านจะอยู่ตรงไหนจะอยู่หุบเขาจะอยู่ตามทาง ผลบุญพวกนี้ไม่ขาดตอนเลย อ่าเพราะด้วยกับสภาพที่อะไรที่เขานั้นเจ็บป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ ความหมายคืออะไรอ่าความหมายคืออะไรเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง ความหมายคือเขาบอกว่า เออเขาบอกคนที่นครมะดีนะห์เนี่ย อ่า ในหะดีษบอกว่า ไม่ว่าท่านจะเดินไปทางไหนนะครับมาซิรตุมมาซีรอนวะลากอตะตุมวาดียา ไม่ว่าท่านจะข้ามเขาช่องใดไปอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับตัดตรงไหนอิลลากานูมาอากุม นะอิลลานอกจากอะไรนะชายกลุ่มนั้นก็จะอยู่ร่วมกับท่านด้วย เห็นไหมอยู่ร่วมกับท่านด้วยนะครับอยู่ร่วมแบบไหนฮาซาบาฮูมุนมารดอนะครับอันมารดูอ่าไม่ใช่มารดออันมารดู นะครับนะเหล่านั้นคือคนที่อะไรคนที่เจ็บป่วยความเจ็บป่วยเนี่ยยับยั้งไม่ให้เขานั้นเดินทาง อ่าความเจ็บป่วยยับยั้งไม่ให้เขาเดินทางนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนักวิชาการจึงอธิบายหะดีษบทนี้เอาไว้ นะครับหะดีษบทนี้ว่าไงสงครามตรงนี้หะดีษบทนี้หมายความว่าแท้จริงแล้วบรรดาผู้คนเนี่ยเมื่อเขาเนียดในการที่จะทำดี นบีพูดไว้แค่นี้แหละ นักวิชาการอธิบายเลยหะดีษบทนี้เขาบอกว่าอินนันอินซานะอิซานวาอามัลศอลิฮ์ คนเนี่ยเวลาเนียดที่จะทำดี ลากินนะฮูฮาซาบะฮูอันฮูฮาซิบุน แต่ว่ามีอุปสรรค ฮาซาบะนี้ก็คือการถูกอะไร การขังตัวเอง ไม่สามารถที่จะทำความดีได้ นะครับอ่าฟะอินนะฮูยุกตะบุละฮูอัจรุนมานาวาอัลลอฮ์จะบันทึก ในสิ่งที่เขาเนียดเนี่ย ว่าเขาได้ในสิ่งที่เขาอยากจะทำ เห็นไหมเหมือนเหมือนกับหะดีษอื่นนี่แหละแต่หะดีษเนี่ยมันมีที่มาอย่างนี้ก่อน อ่าเหมือนกับที่นบีกำลังบอกชายคนหนึ่งเนี่ยพวกเราเนี่ยอยู่กันเนี่ยมันมีคนที่อยู่ที่เมืองอ่ะมะดีนะห์เนี่ย นะเราจะไปทางไหนเราจะอยู่ตรงไหนคนพวกนั้นก็ได้กี่ก้าวที่เราเดินเขาก็ได้ เพราะสิ่งที่มันมาขวางกั้นตัวเขาไม่ให้มาคือความเจ็บป่วยเขามาไม่ได้ เขาอาจจะไม่สบายใช่ไหมบางคนอาจจะมาไม่ได้หรอกฟิกใจเย็นๆใช่ไหมอาจจะไออยู่ตรงนู้นกระแอมตรงไหนยังมีอุปสรรคไปเดินเตะอะไรหรือเปล่ามาไม่ได้แต่เขาเนียดอยากมาอัลลอฮ์จะบันทึกความดีให้กับเขาแต่เดี๋ยวดูก่อนว่าบันทึกแบบเนี้ยเราจะเข้าไหมถ้าเรามีมีมีเนียดไว้บ้างนะดูสิเขาบอกแบบนี้นะครับ นะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเพราะนั้นเองคนเนี่ยเวลาเขาทำ ปฏิบัติงาน นะ แต่ความหมายตรงนี้ก็คืออะไร นะเมื่อเขาอยู่ปกติเขาไม่มีอุปสรรคเขาก็ได้ทำงานนั้นอย่างเต็มที่ของเขาแล้ว เราละหมาดสุนัตอยู่เราฟิกนะละหมาดสุนัตบ่อยยะยาอย่างนี้ ละหมาดสุนบางฟริดเงี้ยละหมาดวิตงวิเตสละหมาดเรียบร้อยวันดีคืนดีความเจ็บไข้ได้ป่วยทำให้เขาไม่มีอุปสรรคไม่มีอุปสรรคในการละหมาดไม่ได้ เห็นไหมนี่แหละอัลลอฮ์จะบันทึกให้เหมือนกับที่เขาละหมาดเพราะถ้าเขามีเนียดของเขาอยู่ ความหมายตรงนี้เป็นการบอกว่าอะไรถ้าวันนี้เราทำอิบาดัตของเราแบบสม่ำเสมอแล้ว เนียดที่เราทำอยู่เนี่ยอัลลอฮ์ให้เนียดเนี่ยมันคงของเราตลอดเลยนะ อ่าตามนี่เลย อ่าเหมือนกับเนี่ยแหละที่นบีว่าไว้เนี่ยแหละเห็นไหมอ่าเหมือนกับเขาไปรบกับเราเลยถ้าเราทำของเราเป็นประจำอ่ะโอ้ยวันนี้ไม่ได้ไม่ไหว แย่เลยอยากมาจริงๆเลยเนี่ยเห็นไหมแต่มาทุกวันเลยวันนี้ไม่ได้ เพิ่มนี่แหละอัลลอฮ์ก็ให้บันทึกถึงเป็นมุตะอัลลิมีนเหมือนกันเป็นผู้เรียนเหมือนกัน เห็นไหมครับมาคนเป็นผู้เรียนเนี่ยเป็นงานวันหนึ่งในหนังสือตัมบิฮุนกอฟิลีนเนี่ยนะท่านฟากีอบุเลสบอกคนที่เดินออกมาอัลลอฮ์ก็ให้รอมัดที่บ้านเขา นะ อัลฮัมดุลิลละห์ ยะฮดีนะ มีคนคิดถึงมีคนคิดถึง คนที่เดินออกมาอัลลอฮ์ให้รอมัดเขาเห็นไหมครับคนที่นั่งเรียนอยู่อัลลอฮ์ให้มาลาอิกะฮ์นั้นเอาปีกห้อมล้อม อ่าในในบางสำนวนน่ะเขาพูดถึงว่า มานั่งแบบไม่เอาอะไรเลยก็ได้ เขากำลังพูดถึงมัจลิสของอิลม์ของความประเสริฐนะ เพราะฉะนั้นในการในในการในในหะดีษบทนี้กำลังบอกว่าเมื่อคนหนึ่งได้ปฏิบัติในสภาพที่เขาไม่มีอุปสรรค นะเขาก็ได้ปฏิบัติมันต่อมาเขามีอุปสรรค เห็นไหมแน่นอนอัลลอฮ์จะบันทึกการกระทำที่เขาเคยทำไว้เป็นประจำนะ อย่างสมบูรณ์เขาใช้แบบนั้น อย่างสมบูรณ์ด้วยเพราะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอิซามะรอดัลอับดูเอาซาฟิรอมีหะดีษเนี่ย เมื่อคนหนึ่งคนใดเนี่ยบ่าวของฉันเนี่ยมันได้ป่วยหรือเดินทางกะตะบะละฮูมิสลู มาคานะยะมะลูมุกีมันซอฮีฮันนี่ อ่าแท้จริงแล้วคนที่ป่วยคนที่เดินทาง อัลลอฮ์จะบันทึกความดีให้กับเขานะเหมือนกับเขานั้นทำตอนที่เขาอยู่ที่บ้านนั่นแหละอย่างสมบูรณ์อย่างดีด้วย เห็นไหม วันนี้เดินทางเดินทางนะเราละหมาดวิเตสไม่ได้ คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่มีสุนนะให้ละหมาดไงนบีเนี่ยเป็นวาญิบสำหรับนบีไง ของเราเป็นสุนนะมุอักกัด แต่ถ้าใครจะทำก็ได้แต่เมื่อเวลาเราไปละหมาดย่อรวมแล้วเราก็บางคนก็ไม่เอาวิเตสก็ไม่มีปัญหาแต่การเดินทางของเขาเนี่ย เข้าใจมุมที่ผมพูดนะครับพอการเดินทางของเขาไปแล้วเนี่ยเอ้ยวันนี้เขาพลาดวิเตสไปแล้ว อัลลอฮ์ก็บันทึกให้เหมือนที่เขาทำอยู่ที่บ้านนั่นแหละ เหมือนกันเพราะนั้นเองเนี่ยหะดีษบทนี้กำลังส่งเสริมอะไรก่อนหนึ่งเนียด สองก่อนที่จะเนียดตรงนี้จะได้แบบประจำเนี่ยเราต้องทำอิบาดัตนั้นให้สม่ำเสมอก่อน เออเวลาเราบอกว่านักวิชาการจะแนะให้เราเนียดไว้ใช่นั่นคืออันเนี้ยเอามาใช้ก่อน แต่ตัวเราเมื่อเนียดปุ๊บเนี่ยเราต้องตั้งมั่นและเราต้องทำเป็นประจำอยู่แล้วด้วย ปีหนึ่งทำสองรอบแล้วก็เนียดไว้ทุกวันเลยก็ไม่กระดุ้งเลยอย่างนี้ก็ใช่ไหม มันก็อย่างนั้นแหละ อ่าเนียดอย่างเดียวไม่ไหวเหมือนกันอย่างเดียว <laughs> เก็บเนียดไว้ก่อน นะครับเอาตรงนี้ไว้นี่นี่ นะเพราะนั้นต่อมาเขาก็ว่าแบบนี้ เเพราะนั้นเองเนี่ยการหวังเนี่ยคือหวังในความดีเพื่อที่จะรักษาตรงนี้นะครับ โดยที่ประเพณีของเขาหรือการปฏิบัติเป็นประจำอาดะห์ของเขาเนี่ยได้ปฏิบัติอยู่แล้ว นะและอะไรเป็นเหตุที่ทำให้เขานั้นมีอุปสรรคในการทำอัลลอฮ์ก็จะบันทึกให้ เห็นไหมอัลลอฮ์ก็จะบันทึกอ่าเขาก็พูดถึงพูดยกตัวอย่างเลยยกตัวอย่างเขาบอกว่าอิซากานันอินซานุมินอาดะติฮิ มนุษย์คนคนหนึ่งเนี่ยประเพณีเขาเรียกการทำประเพณีนิยมของเขาคำว่าประเพณีนิยมคืออาดะห์ของเขาของตัวคนเนี้ยอย่างบังรอฟิกอย่างเงี้ยเห็นไหมอ่าหรืออ่าบังฟาริดอย่างนี้เนี่ยเขาชอบทานไอยูซอลเลียเตาตะเตาวูอันนะครับ เขาชอบเอ้ยไม่ใช่ไอยูซอลลีมะอันญะมาอะห์ฟินมัสยิด คนคนหนึ่งชอบละหมาดที่มัสยิดละหมาดญะมาอะห์ วะลากินนะฮูฮาซาบะฮูฮาซิบุน แต่ถ้าว่าแล้วเขามีอุปสรรคอ่ะ อ่าโดยที่เขาไม่สามารถที่จะไปละหมาดได้ แกเนามินเอามารดินเช่นกับเขานอน ไม่วันนี้เพลียนอน อาซัดไม่ได้ที่สุเหร่าแต่เขาทำประจำเลยนะวันนี้พลาดบ้าง หรือว่าป่วย เห็นไหมครับ อ่าเอามาอิจตะฮะบะฮูก็เหลือเหมือนกับที่คล้ายกับพวกนี้แหละ ฟะอินนะฮูยุกตะบุละฮูอัจรุนมุศลลี มะอันญะมาอะห์ตะมามันมินกอยรินักซินเห็นไหม อัลลอฮ์บันทึกให้เขาได้ญะมาอะห์อย่างสมบูรณ์ด้วย โดยที่ไม่มีขาดตกบกพร่องเลยเพราะใช้การหะดีษบทนี้มาเป็นตัวเกณฑ์เพราะนั้นเองเนี่ยเวลาเราทำอะไรสม่ำเสมอเพิ่มตั้งเนียดไว้ อันไหนมาไม่ได้ก็ เห็นไหมให้มีเจตนาที่เขาบอกให้ตั้งเนียดเอาไว้อัลลอฮ์พลาดเลยวันนี้ไม่ได้จะมาอาแล้ว ทุกทีไปวันนี้พลาดจะมาไม่เป็นไรเนียดไว้อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวยังไงหรือว่ารู้ว่าเราจะพลาดตรงนี้มีอุปสรรคก็ให้ตั้งเจตนาเอาไว้เพื่อเป็นการที่จะทำให้เพราะถ้าเราไม่ตั้งเจตนาตามอาดาอยู่แล้วเห็นไหมครับเราทำอยู่แล้วแล้วมีเจตนาเข้าไปใส่เนี่ยเพื่อให้ความสมบูรณ์ของการทำอิบาดะห์ของเรามันได้ การทำอิบาดะห์ของเรามันได้นะครับตัวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งและจริงๆแล้วเนี่ยตัวอย่างอ่ะนะอันเนี้ย เช็ค <coughs> เช็คอะไร เชคอุซัยมีนบอกไว้เยอะเลยเพียบเลย อ่าเพียบเลยจริงๆตัวอย่างมีเยอะเลยนะครับอืม เห็นไหมเขาบอกว่าไงมีหลักฐานหนึ่ง นะครับที่ อีกอันหนึ่งสุดท้ายที่เขามาเป็นการตัวกำหนดไว้เขาบอกว่าอะไรคนจนเนี่ยซอฮาบะห์เนี่ยเห็นไหม ซอฮาบะห์ที่ยากจน เขาไปถึงเขาก็ไปร้องเรียนกับนบีนบีจ๋า อะฮลุดดุซูดคนรวยเนี่ยมันไปก่อนเรานะ เออดูนะคนจนน่ะยุคนบีอยากทำงานอยากทำความดี คนรวยเนี่ยล้ำหน้าเราไปแล้วดอรยันอูลาและดอรยัตเนี่ยมันสูงไปแล้ว เพราะทำไมเพราะเขาเนี่ยได้รับความเนียมัดที่ดีจากอัลลอฮฺตะอาลา อะฮลุนอัมวานเขามีทรัพย์ เห็นไหมเขามีทรัพย์เขาทำซอดกอเขาปล่อยทาส โอ้โหดูคนเมื่อก่อนอยากได้ความดีอย่างนั้นเลย อัลลอฮฺนบีเขาไปไหนตอนไหนแล้วอ่ะเออเขาอยากปล่อยทาสเขาก็ปล่อยไงบางฟริตเออเขาอยากจะบริจาคเขาก็บริจาคไง เออแต่เราจะอยากบริจาคเราจะให้ของเขาบอกเอาไปเลยสวนอินทผลัมวันนี้ฉันยกให้ เขาก็ให้ได้เพราะเขารวย ถูกไหมฮะดูนะซอฮาบะห์ก็มีนะอารมณ์นั้นนะใช่ไหมวันนี้เขามีทาสอยู่สิบคนนึกนึกในใจไอ้ไอ้วะไอ้นี่มาเอาไปเป็นอิสระไปวันนี้อยากปล่อยทาสทำความดี เขาก็ทำได้แต่ฉันล่ะ ซอฮาบะห์ถามเลย อ่าและฉันล่ะ ฉันจะทำแบบไหน เออนบีก็บอกเอางี้เดี๋ยวนบีจะสอนให้นบีบอกว่าเอางี้เดี๋ยวฉันจะสอนให้เจ้าอย่างหนึ่งนะครับอ่าที่จะทำให้เจ้าได้รับ สิ่งที่ดีเห็นไหมนบีให้กล่าวไงให้นบีให้ซิกรุลลอฮ์ ตุสบิฮู วะตุกบิรูนะอ่าแล้วอีก ตุซับบิฮูวะตุกับบิรูวะตะฮมะดูนะ ดูบุรอกุลลีศอลาตินซาลาซาวะซาลาซีนนบีใช้ถ้างั้นก็ไปกล่าวซิกรุลลอฮ์เวลาละหมาดเสร็จแล้วอย่าเพิ่งลุก ซุบฮานัลลอฮ์สามสิบสามครั้งอัลฮัมดุลิลละห์สามสิบสามครั้งอัลลอฮฺอักบัรสามสิบสามครั้งหรือสามสิบสี่ครั้ง เมื่อพวกท่านทำใช่ไหมแน่นอนเหลือเกินเนี่ยแหละสิ่งที่ท่านทำนี่แหละนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ มันมีคุณค่าสำหรับท่านแล้วนบีว่าแบบนั้นนะครับอ่านะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งใช่ไหม ต่อมาอีกมันมีอีก นะมันมีอีกมีอีกหะดีษหนึ่งเพราะนั้นเองเนี่ยเขาจึงพูดเอาไว้ที่บอกว่า วันนี้ถ้าคนรวยบริจาค พอคนรวยบริจาคปุ๊บ เราเห็นเราไม่มีโอกาส บังฟริดไม่มีโอกาสพอไม่มีโอกาสปุ๊บเป็นไงบังฟริดตั้งเนียดเลย ถ้าฉันมีฉันอยากจะบริจาคแบบเขาบ้างอัลลอฮ์ก็บันทึกให้นะ ให้เหมือนกัน เห็นไหมอ่าเพราะนั้นคนมันจึงมีอยู่สี่สภาพ หนึ่งคนมีทุกอย่างครบเขาทำดีครบอันนี้ประเสริฐ สุดยอดเลย สองคนไม่มีอยากทำเหมือนเขาบ้าง อันนี้ได้เหมือนกัน สามคนมีแต่ไม่เอาเลยกูไม่ให้ เราฟิกขอเอาคูมูไม่ให้คูมูมีไง เห็นไหมทำหน้าตึงด้วยไม่ก้มด้วยนะยังไงอดอันนี้ซวย คนไม่มีแล้วก็เนียดอีกว่าถ้ามีกูไม่ให้ใครเลยอันนี้แย่สุด
กินให้เกลี้ยง
เอออะไรอย่างนี้นะครับนี่สี่สี่ประเภทนะเพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งหะดีษนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ก็ได้บอกเอาไว้ว่าสุดท้ายนะครับในเรื่องของเจตนาเห็นไหม เจตนาในการที่เราจะทำความดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำคัญที่สุดคือการตั้งเนียดของเราการตั้งใจของเรานะครับรอมฎอนที่จะถึงนี้ก็ขอให้เราพยายามที่จะตั้งใจเนียดของเรา นะว่า เราอยากได้แบบไหน ทำอะไรนะครับเนียดของเราเนี่ยจะเป็นตัวออกแบบอามานของเราได้ เห็นไหมสัมเพาะตัวนี้มันเป็นตัวเริ่มพอเข้าไปสู่ขบวนการแล้วเนี่ยเราก็มุ่งหวังต่ออัลลอฮฺตะอาลานะครับถ้าอัลลอฮ์ให้มิติดีๆเราก็ทำให้มันดีขึ้นก็ฝากเอาไว้วันนี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดิฮิซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะ
ครูสอนยามินละหมาด